กลายเป็นข่าวช็อกของวันนี้เลยก็ว่าได้ค่ะคุณผู้ชม จากกรณีของที่ร้านทองเฟื่องโกดังออมทองขายทองออนไลน์ จังหวัดสระบุรีนะคะ ซึ่งเป็นอาคารชั้นเดียวปลูกติดกัน ห้า ห้อง ภายในตกแต่งเหมือนร้านจำหน่ายทองคำมีประชาชน ห้าสิบถึงหกสิบ คนนะคะ รวมตัวกันด้านหน้าร้านนะคะ แต่ประตูกระจกด้านหน้านะคะ ปิดล็อกอยู่โดยกลุ่มผู้เสียหายเล่าว่า ทางร้านทองนัดให้มาเจรจาผลประโยชน์จากการติดต่อซื้อขายทองคำและออมทองคำผ่าน เฟซบุ๊ก แต่ทางร้านนะคะขาดการติดต่อหลายวันแล้ว เมื่อมาถึงตามที่นัดไว้กลับพบแต่ความว่างเปล่า ร้านปิดติดต่อไม่ได้ค่ะ โดยศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง บชก.นะคะ งานนี้นะคะ กลุ่มผู้เสียหายค่ะได้แจ้งเอาผิดเจ้าของร้านทอง หลังถูกหลอกให้ร่วมลงทุน และเป็นตัวแทนหาผู้มาร่วมลงทุนออมทอง ผ่าน เฟซบุ๊ก ก่อนเชิดเงินหลบหนีไปรวมมูลค่าความเสียหายมากกว่า เจ็ดร้อย ล้านบาทนะคะ นางสาวนุ้ยนามสมมุติหนึ่งในกลุ่มผู้เสียหายเปิดเผยว่าเห็นเพจ เฟซบุ๊ก เฟื่องโกดังออมทองขายทองออนไลน์ โพสต์โฆษณาชักชวนให้ร่วมลงทุนออมทอง อ้างได้ค่าตอบแทนสูง ลงทุนระยะสั้น สองหมื่นสามพัน บาท ครบ หนึ่ง เดือนจะได้รับทองคำหนัก หนึ่ง บาท นอกจากนี้นะคะยังชักชวนให้เป็นตัวแทนสมาชิกมาร่วมลงทุน โดยจะได้รับส่วนแบ่งเป็นค่าตอบแทน สามร้อย บาท ต่อการลงทุนทองคำน้ำหนัก หนึ่ง บาท ช่วงแรกเห็นว่าจะได้รับทองคำหรือค่าตอบแทนจริง ประกอบกับเห็นว่ามีที่ตั้งร้านทองชัดเจน รวมถึงเคยมีการเชิญอิงฟ้าวราหะ มิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสอง นะคะมาร่วมโปรโมทร้าน ทำให้ดูน่าเชื่อถือ จึงมีเหยื่อหลงเชื่อไปชักชวนคนรู้จักมาร่วมลงทุนรวมกว่า เจ็ดร้อย ล้านบาทค่ะ กระทั่งต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ เริ่มมีปัญหาไม่จ่ายเงินค่าตอบแทน และส่งมอบทองคำให้กับผู้ลงทุน จึงพยายามสอบถามแต่ก็ถูกบ่ายเบี่ยง ก่อนจะนัดหมายคืนเงินให้ภายในวันนี้ แต่สุดท้ายกลับเงียบหายไม่สามารถติดต่อได้ จึงตัดสินใจรวมตัวกันมาเข้าแจ้งความค่ะ
ได้โปรโมชั่นให้ฟังหน่อยได้ไหมว่าเขามีโปรโมชั่นให้ยังไงแล้วเราเอาไปขายยังไง
ค่ะ โปรโมชั่นของ ราคาทองอ่ะ มันจะเป็นโปรโมชั่นแต่ละเดือนอย่างเช่นนะคะ เดือนพฤศจิกาที่ผ่านมาเขาจะจัดโปรโมชั่นอย่างเช่น อ่าหนึ่งบาทราคาสองหมื่นสามพันบาท แล้วอาจจะมีแถมบ้างแถมอย่างเช่น ศูนย์จุดหก มั่งหนึ่งกรัมบ้าง แล้วแต่เขาจะจัดลงมา อาจจะเป็นโปรอ่าประจำวันที่ แปดประจำวันที่เก้าประจำวันที่สิบสองเดือนสิบสองอะไรประมาณเนี้ย พอลูกค้าเขาก็แบบว่า อ่า เห็นในราคาถูกหรือว่าราคาที่แบบได้กำไรดีเขาก็เลยให้ความเชื่อมั่น และที่เราเชื่อมั่นในตัวเขาคือหนึ่งเขาเปิดร้านทอง เขาบอกกับพวกเราว่าเขามีร้านทองเป็นของตัวเอง มีธุรกิจหมุนเวียนนอกประเทศต่างประเทศ โดยที่มีการขายสินค้า อ่าหลาย ๆ อย่าง ซึ่งเราก็เลยมั่นใจเชื่อใจที่จะลงทุนไปกับเขา และเขายืนยันกับเรามาเสมอว่าธุรกิจเขาขาวสะอาด ไม่มีการอ่าหมุนเงินไม่ใช่ธุรกิจลูกโซ่ แล้วก็ไม่ใช่การฟอกเงิน ซึ่งเราก็ทำมากับเขาก็ก็ไม่เคยมีปัญหานะคะแต่พอ
ทำมานานยังคะ
อ่าเท่าที่บ้านออมเปิดมาได้ก็ประมาณปีกว่าค่ะ ประมาณปีห้าเดือน ค่ะ เพราะว่า อ่า อ่าสามสี่เดือนที่ผ่านมานางสร้างความมั่นใจให้ลูกค้ามากคือหนึ่งอ่าเขามีร้านทองเป็นของตัวเอง อันนี้คือสามารถพูดร้านทองได้เลยไหมคะ
มีหน้าร้านหน้าร้านใช่ไหม
ค่ะมีหน้าร้าน
ชื่อชื่อหน้าร้านของเขาเลยใช่ไหม
ค่ะเฟื่องโกดังค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้เขาก็มีการโปรโมทดีมาก แล้วก็อ่าสร้างความเชื่อมั่นว่า ต่อไปเนี้ยเราอ่ะไม่ต้องกลัวความผิดกฎหมายแล้วนะ เรามีร้านทองเป็นของตัวเอง ออมในราคานั่นนู่นนี่เขาก็สร้างความเชื่อมั่นให้ตัวแทนคือแบบพลังบวกเต็มร้อยเราก็เลยพร้อมที่จะเดินไปกับเขา พอมาเจอปัญหาอย่างเงี้ยก็คือว่า คือแบบเงียบไปเลยค่ะ ไม่มีการติดต่อใดๆ ทั้งไลน์แชทเฟซอะไรก็เงียบไปหมดเลย
ร้านทองเขาอยู่แถวไหนคะ
ทอง
ร้านทอง
ขายทองอยู่ที่ไหน
เขตสระบุรีค่ะ
อยู่สระบุรีค่ะ
โทรไปร้านนะ โทรเวลาโทรเวลา
อำเภอ
อำเภอเมืองครับ
อำเภอเมืองค่ะ
อำเภอเมือง
ตำบลหนองปลาไหลครับ
สระบุรี
แล้วแล้วคุณจะออมเนี่ย เอาเงิน เอาเงินไปให้ฝากทางทางเราใช่ไหมเป็นคนรับใช่ไหม
ใช่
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 ค่ะ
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 ใช่
เสร็จแล้วก็เอาเงินเนี่ยส่งต่อให้กับ
ใช่ค่ะ
วัดสมน
ใช่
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 ค่ะ
ค่ะส่งต่อให้กับบ้านออม
ค่ะ
โดยที่ทองไม่ได้ใช่ไหม
เลย ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วพอถึงกำหนด
ทองนี่ก็คือฝากไว้กับวัดสมนที่ร้าน
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ทั้งเงินทั้งทองไม่ได้ค่ะ
เป็นการออมครบ ออมครบตามกำหนดแล้วเขาไม่มีทองให้
แล้วทำกับเขามาปีกว่าแล้วเนี่ยเคยได้ทองบ้างไหม
ได้ค่ะได้
เคยค่ะได้ตลอด
ได้ตลอดแต่จะไม่ได้ก็ช่วงเนี้ยค่ะ
ช่วงนี้ค่ะ
แล้วราคาถูกกว่าท้องตลาดนะสองหมื่นสามเนี่ยตลอดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วเราทำกี่รอบแล้ว ของคุณอ่ะ
อ่าทำมาประมาณปีห้าเดือนแล้วค่ะ แต่ก็ไม่เคยมีปัญหานะคะ
สี่ห้าเดือนนี่ได้ได้กำไรกลับมาบ้างไหม
ก็มีของลูกค้าเพราะว่าหนูอะเป็นตัวแทน หนูเป็นตัวแทน
ใช่ค่ะ
เราเราได้ผลประโยชน์ยังไงอ่ะผ่านเราอ่ะ
ก็คือมีแบบ อ่า คือแบบเหมือนแบบค่าบินค่าตอบแทนคือแบบค่าบินค่าอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ค่าค่าค่า
เท่าไหร่อ่ะต่อบาทเราได้เท่าไหร่
อ่าสมมติว่าครึ่งสลึงอ่ะหนึ่งหนึ่งร้อย ครึ่งสลึงนะ
บาท ครึ่งสลึงได้เท่าไหร่
บินหนึ่งร้อยบาท
ห้า
หนึ่งร้อย
ค่าดูแลบินค่าค่าเก็บเงินอย่างเงี้ยค่าจ้างอย่างเงี้ยค่ะ
บาทบาทหนึ่งได้เท่าไหร่
บาทหนึ่งได้สามร้อย
สามร้อย
บาทหนึ่งได้สามร้อยบาทครับ
ค่ะ อันนี้คือค่าบินที่ค่าตอบแทนที่เขาให้พวกเรามา คือใครหาได้เยอะก็ได้ค่าตอบแทนเยอะก็เหมือนแบบเรารับจ้างเขาอะค่ะ
คือ เราผู้เสียหายทั้งหมดเนี่ยคือแม่ข่าย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ตัวแทนทั้งหมดนะพูดง่ายๆคือ
ครับ
ใช่ค่ะ
แม่ข่ายนั่นแหละ
ค่ะ
คือตัวแทนทั้งหมดเลยนี่ยังไม่รวมลูกค้านะคะ
อ่า แล้วแต่ละคนมีลูกข่ายเท่าไหร่ของของคุณมีลูกข่ายเท่าไหร่
ประมาณสามถึงสี่ร้อยท่านค่ะ
สามสี่ร้อยคนแต่ละคนของคุณอ่ะ
ร้อยกว่าคนค่ะ
ร้อยกว่าคนของคุณผู้ชาย
ของผมน่าจะสองร้อยท่านครับผม
ร้อยท่านที่เราต้องรับผิดชอบอยู่ใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
แจ้งความท้องที่
แจ้งแล้วค่ะ
แจ้ง
แจ้งเมื่อวาน
แจ้งออนไลน์ค่ะ
เมื่อวานตำรวจท้องที่ว่าไง
ก็ให้มาที่นี่ค่ะ
ให้มาที่ปราบค่ะ
แนะนำให้มากองปราบ
ใช่ค่ะ
เห็นบอกแจ้งความออนไลน์ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วทางออนไลน์เขาแนะนำว่ายังไงให้ให้พบพนักงานสอบสวนที่ไหน
ยังไม่ยัง
ยังไม่
ยังไม่ระบุมา
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
โอเค วันนี้เลยมาร้องเรียนที่ไหนเนี่ยกองปราบ
กองปราบค่ะ
กองปราบค่ะ
อยากให้กองปราบช่วยอะไร
ช่วยให้
เรียกร้องความเป็นธรรม
สื่อเรียกร้องเรียกร้องเขาออกมามา
ให้เขาออกมา
ให้เขาออกมาชี้แจง
ชี้แจง
ใช่ค่ะ เพราะยอดเงินมันไม่ใช่น้อยๆ
มาชี้แจงใช่เพราะว่าลูกค้าเขาตามพวกเราถึงบ้านถึง
อยากตามตัวเขาค่ะ
ตอนนี้เราเดือดร้อนเพราะลูกลูก
ลูกค้าไม่ยอม
ลูกค้า มาทวงกับเรา
ใช่ค่ะลูกค้าไม่ยอม
ใช่ค่ะเพราะว่ายอดเงินอ่ะ ซึ่งแน่นอนอยู่แล้ว พวกเราไม่มีปัญญาที่จะไปใช้จ่าย
ใช่ค่ะ
สามสิบคนมูลค่าความเสียหายรวมแล้วเท่าไหร่
ลูกค้าให้ พูดคนเดียว
เจ็ดร้อยกว่าล้าน
เจ็ดร้อยล้านค่ะ
ฮะเจ็ดร้อย
แปดร้อย
แปดร้อยล้าน
กว่าล้าน
ใช่ค่ะ
อันนี้คร่าวๆ
อันนี้คร่าวๆยังไม่ครบค่ะ
อันนี้คร่าวๆก่อนนะคะ
แล้วตัวสมนตอนนี้อยู่ที่ไหนรู้ไหม
เฉพาะ
ต่อมานะคะณวัฒน์ อิสระไกรศีลบอสใหญ่แห่งมิสแกรนด์ก็ได้ออกมาชี้แจงในส่วนของสาวอิงฟ้าวราหะนะคะที่ถูกพาดพิงถึงว่าจากกรณีร้านทองขอแจ้งให้ทราบว่าทางเราและก็อิงฟ้าไม่เคยรับเป็นพรีเซนเตอร์และไม่เคยช่วยทำการตลาดใดๆทั้งสิ้นเพียงแค่ไปงานสระบุรีแล้วทางเจ้าภาพพาไปสวัสดีเราไม่เคยได้รับเงินค่าจ้างและเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นจึงแจ้งมาให้ทราบโดยทั่วกันนอกจากนี้นะคะก็มีอีกหนึ่งโพสต์ค่ะที่บอสณวัฒน์นะคะได้โพสต์ว่าสูร้านทองเขาไม่เคยเป็นลูกค้าเราและอาจจะเอารูปที่สวัสดีกันแอบไปใช้แต่เห็นด้วยกับสูถ้าเจอลูกค้าของเราที่หลอกลวงมิจฉาชีพต้องจัดการพวกนี้เราไม่ยอมเห็นกงจักรเป็นดอกบัวตามที่สูบอกสำหรับเรื่องนี้นะคะดูแล้วบอสณวัฒน์เนี่ยไม่น่าจะอยู่เฉยๆได้นะคะและยิ่งเห็นกระแสข่าวมีบางเพจบางเว็บนะคะออกมาเขียนโจมตีเวทีแกรนด์และตัวนางงามบอกเลยว่าเรื่องนี้บอสไม่ยอมแน่ๆค่ะยังไงมีอะไรมาอัปเดตไม่นานต้องติดตามกันต่อไปทาง TOP DARA เท่านั้นค่ะถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ